สวัสดีค่ะนักเรียน teacher ชื่อนิชาบุญประเสริฐค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในครั้งนี้ เป็นของวิชาคีย์บอร์ด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เกรด สี่ และ Year สี่ ค่ะ
การ warm up นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการ warm up scale C major scale จะเล่นรวมกัน
เรา
สอง มือเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ตัวละ สี่ จังหวะค่ะ เตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มือขวาหมุนนิ้วหนึ่งค่ะ มือซ้ายหมุนนิ้วสามค่ะ กดตัวโดสูงซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ไล่กลับ นิ้วหนึ่งมือซ้ายหมุนอ้อมด้านหลังค่ะ มือขวานิ้วสามค่ะ หมุนมาข้างหน้า และจบด้วยนิ้วห้ากับนิ้วหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวละสองจังหวะสองมือเลยค่ะ วางมือตำแหน่งเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง หมุนมือขวาค่ะ หมุนมือซ้าย ต่อไปค่ะจะเป็นตัวละหนึ่งจังหวะค่ะ สองมือรวมกันเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ Teacher นิชาขออีกครั้งนะคะ เตรียมตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนด้วยการเล่นแบบฝึกหัดข้อที่ แปด ค่ะ จะเป็นการเล่นแบบรวมสองมือค่ะ ให้นักเรียนวางมือซ้ายที่ ซี สาม และมือขวาที่ ซี สี่ ค่ะ วางมือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่
สำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนเพลง C major scale มือซ้ายนะคะ เราจะเรียนห้องที่สามและห้องที่สี่กันค่ะ ซึ่งก็จะจบเพลงแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นที่มือซ้าย teacher ขอทบทวนโน้ตมือขวาก่อนนะคะ เราจะเล่นตั้งแต่ห้องที่หนึ่งจนถึงห้องที่สี่เลยค่ะ
นักเรียนเริ่มต้นวางมือที่ ซี สาม ค่ะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ นิ้วหนึ่ง นิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วหนึ่ง นิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วสี่ หมุนนิ้วหนึ่งอ้อมค่ะ นิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วหนึ่ง นิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วสี่ นิ้วห้า นิ้วสี่ นิ้วสาม นิ้วสอง นิ้วหนึ่ง นิ้วสาม นิ้วสอง นิ้วหนึ่ง นิ้วสี่หมุนค่ะ นิ้วสาม นิ้วสอง นิ้วหนึ่ง นิ้วสาม นิ้วสอง นิ้วหนึ่ง อีกครั้งค่ะ โดนิ้วหนึ่ง นิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วหนึ่ง นิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วสี่ นิ้วหนึ่ง นิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วหนึ่ง นิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วสี่ นิ้วห้า นิ้วสี่ นิ้วสาม นิ้วสอง นิ้วหนึ่ง นิ้วสาม นิ้วสอง นิ้วหนึ่ง นิ้วสี่หมุนอ้อม นิ้วสาม นิ้วสอง นิ้วหนึ่ง นิ้วสาม นิ้วสอง นิ้วหนึ่ง ก่อนที่เราจะเริ่มห้องที่สามและห้องที่สี่ teacher ขอทบทวนมือซ้ายห้องที่หนึ่งและห้องที่สองด้วยนะคะ ให้นักเรียนวางมือเลยค่ะ ให้นักเรียนวางนิ้วก้อยหรือนิ้วห้าที่ตัวโด ซี หนึ่ง ค่ะ เริ่มต้นที่นิ้วห้า ซี หนึ่ง เร นิ้วสี่ มี นิ้วสาม ฟา นิ้วสอง ซอน นิ้วหนึ่ง ลา นิ้วสาม ที นิ้วสอง โด นิ้วหนึ่ง เร หมุนนิ้วสี่ มี นิ้วสาม ฟา นิ้วสอง ซอน นิ้วหนึ่ง ลา นิ้วสาม ที นิ้วสอง โด นิ้วหนึ่ง ที นิ้วสอง เอาใหม่นะคะ ให้นักเรียนวางมือกลับไปไว้ที่เดิมนะคะ นิ้วก้อยหรือนิ้วห้าจะอยู่ตัวโด ซี หนึ่ง ค่ะ โด นิ้วห้า เร นิ้วสอง มี นิ้วสาม ฟา นิ้วสอง ซอน นิ้วหนึ่ง ลา นิ้วสาม ที นิ้วสอง โด นิ้วหนึ่ง เร นิ้วสี่ มี นิ้วสาม ฟา นิ้วสอง ซอน นิ้วหนึ่ง ลา นิ้วสาม ที นิ้วสอง โด นิ้วหนึ่ง ที นิ้วสอง เรามาเริ่มเรียนห้องที่สามกันค่ะ ห้องที่สามนี้เริ่มต้นด้วยโน้ตตัวลานะคะ จะใช้นิ้วสาม ให้นักเรียนวางมือนะคะ เอานิ้วโป้งหรือนิ้วหนึ่งนะคะ มือซ้ายวางมือที่ ซี สาม ค่ะ โน้ตตัวลาจะอยู่ที่นิ้วสามพอดีนะคะ พอเราเล่นตัวลาเสร็จปุ๊บ เราจะต้องหมุนนิ้วโป้งไป ไปหาตัวซอนที่นิ้วหนึ่งนะคะ เริ่มเลยนะคะ ตัวลานิ้วสาม ต่อมาตัวซอนนะคะ หมุนนิ้วหนึ่งค่ะ และเรียงนิ้วกลับมา ตัวฟา นิ้วสอง มี นิ้วสาม เร นิ้วสี่ เสร็จแล้วหมุนนิ้วโป้งนะคะ ไปหาตัวโดค่ะ นิ้วหนึ่ง ที นิ้วสอง จบตัวลา นิ้วสาม อันนี้คือห้องที่สามนะคะ อีกรอบนะคะ ให้นักเรียนวางมือกลับมาที่ ซี สาม นะคะ นิ้วหนึ่งนะคะ หรือนิ้วโป้งอยู่ที่ ซี สาม แต่เราจะเริ่มต้นที่โน้ตตัวลานิ้วสามนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ ลานิ้วสาม ซอนใช้นิ้วหนึ่งค่ะ หมุนอ้อมด้านหลัง ฟา นิ้วสอง มี นิ้วสาม เร นิ้วสี่ ตัวโด หมุนอ้อมนิ้วหนึ่งค่ะ ที นิ้วสอง ลา นิ้วสาม อีกครั้งนะคะ วางมือกลับมาที่ ซี สาม เริ่มต้นที่โน้ตตัวลาค่ะ นิ้วสาม ซอน นิ้วหนึ่ง หมุนอ้อมค่ะ ฟา นิ้วสอง มี นิ้วสาม เร นิ้วสี่ โด นิ้วหนึ่ง ที นิ้วสอง ลา นิ้วสาม ต่อไปห้องที่สี่นะคะ ห้องที่สี่เริ่มที่โน้ตตัวซอนนะคะ ใช้นิ้วหนึ่งนะคะ ก็คือหมุนอ้อมค่ะตัวซอน ฟา นิ้วสอง มี นิ้วสาม เร นิ้วสอง โด นิ้วหนึ่ง เราจะเริ่มห้องที่สี่อีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนวางมือนะคะ เอานิ้วหนึ่งหรือนิ้วโป้งนะคะ ย้ายกลับมาที่ ซี สอง ก่อนนะคะ ห้องที่สี่นี้เราเริ่มต้นที่ตัวซอนนะคะ นิ้วหนึ่ง แต่ตอนนี้ตัวซอนเราอยู่ที่นิ้วสี่ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหมุนนิ้วหนึ่งนะคะ อ้อมด้านหลังค่ะ เป็นตัวซอน ฟา นิ้วสอง มี นิ้วสาม เร นิ้วสี่ โด นิ้วห้า รอบสุดท้ายนะคะ มือกลับมาที่เดิมนะคะ ที่ ซี สอง นะคะ เริ่มต้นจากตัวซอนนะคะ หมุนอ้อมนิ้วนะคะ นิ้วหนึ่งค่ะซอน ต่อไปฟา นิ้วสอง มี นิ้วสาม เร นิ้วสี่ โด นิ้วห้า ต่อไปเราจะมาเล่นห้องที่สามและห้องที่สี่ต่อเนื่องกันนะคะ เริ่มต้นจากให้นักเรียนวางมือที่ ซี สาม ค่ะ เริ่มต้นที่ตัวลานิ้วสาม ซอน นิ้วหนึ่ง ฟา นิ้วสอง มี นิ้วสาม เร นิ้วสี่ โด นิ้วหนึ่ง ที นิ้วสอง ลา นิ้วสาม ซอล นิ้วหนึ่ง ฟา นิ้วสอง มี นิ้วสาม เร นิ้วสี่ โด นิ้วห้า
สำหรับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนวิชาคีย์บอร์ดในวันนี้ก็จบลงแล้ว teacher หวังว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับนำมาใช้ได้จริงกันนะคะ และอย่าลืมแบ่งเวลาฝึกซ้อมกันด้วยค่ะ แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ